หมดเลยว่าเขาจะนำเสนอเรื่องอะไรจะหาเสียงกันเรื่องอะไร แต่ปรากฏว่าพอมาในช่วงของการจัดตั้งรัฐบาล มันดูเป็นสิ่งที่ลับลวงพราง <laughs> นะฮะอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ก็ต้องไปรอคาดการณ์แล้วก็ตีความกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นกับการจัดตั้งรัฐบาล แม้ตอนนี้เนี่ยว่าที่พรรคร่วมเขาจะรวมเสียงได้มากกว่า 300 เสียงไปแล้ว ซึ่งในสภาเราก็ย้ำเสมอว่าถือเป็นเสียงข้างมาก แต่ถึงเวลาจะไปโหวตนายกจริง ๆ มันยังไม่แน่นอนจริงๆนะ
ด่านของการโหวตนายกนี่ก็ขั้นหนึ่งทั้งตัวของคุณพิธาเองเรื่องของการถือหุ้นนั่นก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าแม้แต่ความเคลื่อนไหวภายในพรรคร่วมด้วยกันเองที่มันยังมีบางประเด็นที่อาจจะดูเหมือนว่าเอ๊ะขัดแย้งกันบ้างหรือเปล่าแล้วก็ท่าทีต่างๆที่มันมีทั้งข่าวจริงแล้วก็ข่าวหลอกออกมาในช่วงนี้นะครับทีนี้ก่อนที่จะไปติดตามกันเนี่ยคุณจะว่าไงนะ
ครับ จะเห็นว่าพรรคร่วมเนี่ยโดยเฉพาะพรรคแกนนำตอนนี้เขาทำตัวเหมือนกับว่าเป็นรัฐบาลไปแล้วนะ คือแสดงความมั่นใจ
ครับ
ออกไปพบคนโน้นคนนี้นะฮะอย่างที่จะชวนไปดูก็คือไปพบกันมาแล้วให้มันมั่นใจว่าอันเนี้ยจะเป็นรัฐบาลของเราในอนาคต
ใช่ครับก็เป็นความฟิตอย่างหนึ่งครับที่คุณพิธาเมื่อวานนี้ก็ต้องไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับก็ใช้ยานพาหนะแบบเดิมก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่แหละ
ครับ
ไปพูดคุยกับสภาอุตสาหกรรมมาครับคือช่วงนี้เขามีคณะเปลี่ยนผ่านใช่ไหมครับก็ฟิตเลยในช่วงสัปดาห์แรกนี้
ช่วงสวมหมวกกันน็อก <laughs> หลายคนบอกว่าเอาของเขามาหรือเปล่า
ไม่นะของเขาเอง
ปรากฏว่าออกมาหน้า Facebook เขายืนยันว่าเป็นหมวกของเขาเอง
ไม่ไงมันก็แซวกันตั้งแต่ตอนที่รอบแรกอะครับที่เขาไปคุยกันจัดตั้งพรรคร่วมกันอะแล้วปรากฏว่ามาไม่ทันก็ต้องใช้บริการพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างและปรากฏว่าตอนนั้นก็แซวกันว่าทำไมคุณพิธาไม่ใส่หมวกกันน็อก
ครับ
แล้วพอมันเป็นกระแสถกกันในโซเชียลมีเดียก็เนี่ยครับพอเห็นภาพเมื่อวานนี้คุณพิธามาพร้อมกับหมวกกันน็อกแต่มันก็ไม่วายอะโดนแซวอีก
มีคนไปค้นด้วยนะ <laughs> เขาบอกว่าเป็นหมวกกันน็อกมัสแตง
โอ้โห
แล้วคนก็ไปค้นหารู้สึกว่าสั่งซื้อตามกันเยอะเหมือนกันนะ
อ๋ออยากได้แบบนี้
ใช่
คือตอนแรกที่ลงมาแล้วเดินปรี่มาเลยอะครับจนกระทั่งคนติดตามอะต้องมารับหมวกกันน็อกไปอะคือยังเข้าใจว่าลืมคืนหมวกกันน็อกกับพี่วินหรือเปล่า
ครับ
สุดท้ายแล้วคุณพิธาก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลครับบอกว่าเขาซื้อเองนะใส่เองระมัดระวังอุบัติเหตุกันด้วยในช่วงนี้แต่ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยสาระสำคัญของการไปพูดคุยกับทางสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ทางกกร.ก็คือภาคเอกชน3สถาบันนะครับก็จะประกอบไปด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมธนาคารไทยนะครับก็เป็นการ ทำงานของคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านไปพูดคุยฟังข้อเสนอแนะจากภาคธุรกิจนั่นแหละคือเหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะเรียกความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจให้มันกลับคืนมาส่วนหนึ่งก็คือต้องไปรับฟังถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้คุณพิธาบอกว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้เหมือนได้กลับบ้านเก่าเลยเพราะว่าตัวเขาเองเคยทำงานที่นี่การแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเนี่ยก็คุยกันในเรื่องของนโยบายอุตสาหกรรมของรัฐบาลก้าวไกลก็จะเน้นบรรเทาทุกข์เน้นความเท่าเทียมเน้นความทันสมัยคือต้องแฟร์แล้วก็พื้นฐานของประเทศต้อง firm และมีการเจริญเติบโตที่ลดความเหลื่อมล้ำซึ่งหากพี่น้องนักธุรกิจหรือว่านักลงทุนฟังอยู่ก็จะเห็นภาพว่าเมื่อธุรกิจของประเทศเติบโต จากล่างขึ้นบน ไม่ใช่แข็งแรงแค่หัวก็จะทำให้เกิดเศรษฐกิจภายในประเทศดีขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจโลกนั้นซบเซานะครับ นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของนโยบายค่าแรงต่างๆ ด้วย ที่นักข่าวก็ถามว่าจะเดินหน้าเหมือนเดิมหรือไม่ คุณพิธาตอบแบบนี้นะครับ เรื่องของเศรษฐกิจบางเรื่องก็ต้องรวดเร็ว และบางเรื่องก็ต้องรอบคอบ ภายในสัปดาห์นี้จะมีการหารือเพิ่มเติมนะครับ นอกจากฟังทางกกรแล้วยังจะไปฟังทางสภาแรงงานกับสภา SME ด้วย เพื่อให้เกิดการรับฟังแบบรอบด้านนำข้อมูลที่รับฟังนั้นไปพูดคุยกับพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเป็นพรรคใหญ่ ซึ่งเพื่อไทยเนี่ยเขาเห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าพี่น้องแรงงานเองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ขึ้นค่าแรงมานาน ก็เลยต้องศึกษาแพ็กเกจที่สามารถบรรเทาการขึ้นค่าแรง